สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้ครูจะพาพวกเราไปเที่ยวฟิลิปปินส์กันนะครับ ฟิลิปปินส์เป็นประเทศที่มีหมู่เกาะเยอะมากนะครับ แล้วก็คนเนี่ย ถ้ามองให้ดีถ้าไม่สังเกตให้ดีเนี่ยก็จะคล้ายๆกับคนไทยเลยครับ เดี๋ยวไปดูกันฟิลิปปินส์มีความน่าสนใจอย่างไรครับ
ฟิลิปปินส์เป็นประเทศที่มีลักษณะเป็นหมู่เกาะ ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก ประกอบด้วยเกาะต่างๆ มากกว่า 7,000 เกาะ เป็นประเทศที่มีลักษณะวัฒนธรรมแบบตะวันตก มีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญและน่าสนใจหลายแห่ง ทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ เช่น อุทยานปะการังบาทาฮา เมืองประวัติศาสตร์วีกัน ประเทศฟิลิปปินส์มีพื้นที่ 296,170 ตารางกิโลเมตร เมืองหลวงคือเมืองมะนิลา มีประชากรประมาณ 98 ล้านคน นับว่ามีจำนวนประชากรมากเป็นอันดับ 2 ในอาเซียน รองลงมาจากประเทศอินโดนีเซีย ชาวฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่เป็นชาวตากาล็อก รองลงมาคือเชื้อชาติมาเล ประชากร92%นับถือศาสนาคริสต์ รองลงมาคือศาสนาอิสลาม ฟิลิปปินส์มีภาษามากถึง 170 ภาษา โดยรัฐธรรมนูญของฟิลิปปินส์ได้ระบุให้ภาษาตากาล็อก หรือฟิลิปปิโน และภาษาอังกฤษเป็นภาษาราชการ ระบอบการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยแบบสาธารณรัฐ มีประธานาธิบดีเป็นประมุขและเป็นผู้นำรัฐบาล ธงชาติฟิลิปปินส์มีความหมายดังนี้ แถบสีน้ำเงินและสีแดง หมายถึงความมีน้ำใจและความกล้าหาญ สามเหลี่ยมสีขาว หมายถึงการเคลื่อนไหวเพื่ออิสรภาพ ดวงอาทิตย์มีรัศมี 8 แฉก หมายถึงแคว้นทั้ง 8 ที่ต่อสู้กับสเปน ดาว 5 แฉกสีเหลือง 3 ดวง หมายถึงเกาะใหญ่ทั้ง 3 เกาะ ได้แก่ ลูซอน มินดาเนา และวีซายัน วันชาติตรงกับวันที่ 12 มิถุนายน ดอกไม้ประจำชาติคือดอกซัมปากิต้าจัสมิน หรือที่คนไทยเรียกว่า ดอกพุดแก้ว เป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ ความเรียบง่าย ความอ่อนน้อมถ่อมตน และความเข้มแข็ง สกุลเงินคือเปโซฟิลิปปินส์ 1 เปโซเท่ากับประมาณ 1 บาทไทย สินค้าส่งออกที่สำคัญได้แก่ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ เสื้อผ้าสำเร็จรูป ผลิตภัณฑ์จากไม้และเฟอร์นิเจอร์ไม้ ส่วนสินค้านำเข้าที่สำคัญได้แก่ เครื่องจักรกล น้ำมันสำเร็จรูป เหล็กกล้า อุปกรณ์การคมนาคมขนส่ง และพลาสติก
It's one of the transportation in the country.
Mm-hmm.
Wow.
We have a lot of different kinds of transportation, and this is one of them.
How to call it in Tagalog?
In Tagalog, we call it jeep.
Deep.
Jeep.
Deep.
If you can actually brief them also how the barong started.
Well, the material is basically from made of pineapple fiber and banana from the leaves of
From the leaves.
The leaf of banana?
the fruit.
Banana?
Yeah, banana and pineapple.
Whoa.
Wow.
The leaves.
Oh.
So they gather all the fiber, put them all together, and voila, barong.
Yeah, the fibers.
The more complicated the design, the more
Expensive.
expensive.
Mm-hmm. The more detail.
Yes, the more
Yung all
Yeah, <laughs>
detailed.
over dyan, ito.
details.
This one, very detailed.
Wow.
It's a pure handmade
Whoa.
Oh.
embroidered.
Handmade.
As I have said earlier, barong is used and wore by the Filipino. So the Spaniards will know if there's a weapon hidden in their body.
The Spaniards are actually afraid that Filipino may take something against them, so they probably would hide some weapons, for example, guns or anything. So for them to be able to trace if the Filipinos are having something, they introduce the barong. The barong, because when you see the barong, is see-through. In fact, a lot of foreigners actually wearing that because it's very light. And when you see someone wearing that, it's very kind of high-end person and fine, good looking.
สถานที่สำคัญคือโบสถ์เมืองมะนิลา เป็นโบสถ์เก่าแก่อายุมากกว่า 400 ปี สร้างขึ้นในสมัยที่ฟิลิปปินส์อยู่ภายใต้การปกครองของสเปน
เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนหลังจากที่ได้เรียนรู้เรื่องราวของฟิลิปปินส์หรือสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ไปแล้ว นักเรียนคงจะเห็นนะครับว่าฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นประเทศที่มีหมู่เกาะเยอะมากนะครับ แต่ว่าก็ยังน้อยกว่าอินโดนีเซียนะครับ แล้วก็คนส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนตากาล็อกนะฮะนับถือศาสนาคริสต์นะครับ คนฟิลิปปินส์เนี่ยถ้าเราไม่สังเกตให้ดีเนี่ยก็จะคล้ายกันเลยนะฮะกับคนไทย ก็จะมีครูต่างชาติที่เข้ามาสอนภาษาอังกฤษนะครับที่เป็นชาวฟิลิปปินส์เนี่ยอยู่เยอะมากนะครับ การเรียนรู้เรื่องราวของประเทศต่างๆเนี่ยจะทำให้เรา สามารถที่จะใช้ชีวิตร่วมกันกับความแตกต่างหลากหลายทางเชื้อชาติทางวัฒนธรรมได้นะครับ เดี๋ยวคาบหน้า ติดตามนะครับว่าครูจะพาพวกเราไปเรียนรู้เรื่องของประเทศอะไรนะครับ วันนี้ครูต้องลาพวกเราไปก่อนครับ เจอกันใหม่คาบหน้าสวัสดีครับ